สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาเถิมบุรินทร์
สวัสดีครับ กระผมนายธรรมบาลเจริญสุข พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี วันนี้พวกเราขอมาเสนอผลงาน ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกหอยนางรมบดกลุ่มการเกษตรครับ
ซึ่งแนวคิดนี้เราได้มาจากทีมงานวิจัยไต้หวันไฮเทค ที่ว่าเปลือกหอยนางรมบดสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยและปรับปรุงคุณภาพดินได้ ทีมงานนักประดิษฐ์ของเราจึงได้สนใจที่จะนำเปลือกหอยนางรมจากพ่อค้าแม่ค้า ที่นำเปลือกหอยนางรมไปทิ้งกองเป็นภูเขาและเศษพืชผักผลไม้จากตลาดประมงอ่างศิลานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งสอดคล้องกับ Zero Waste ลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำหมัก หนึ่ง เปลือกหอยนางรมบด สอง หัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม สาม สารเร่งซุปเปอร์พอดสอง สี่ เศษพืชผักผลไม้ เช่น เปลือกสับปะรด เปลือกมะนาว ห้า กากน้ำตาล หก ถังน้ำหมักในการใส่ สองร้อยมิลลิลิตร เจ็ด บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ สาม ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร และ หนึ่งพันมิลลิลิตร ค่ะ
การจัดทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกหอยนางรมบด มีขั้นตอนในการจัดทำดังนี้ ใส่ส่วนผสมได้แก่ เปลือกหอยนางรมบดละเอียด กับเปลือกสับปะรดและมะนาว นำมาหมักผสมกับกากน้ำตาล จุลินทรีย์ อี เอ็ม และสารพอดสอง ใส่ในถังขนาด สองร้อย ลิตร เติมน้ำสะอาด คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน โดยทำการปิดฝาหมักเก็บไว้เป็นเวลาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน และนำมากรองเอากากออกก่อนครับ เสร็จแล้วจะทำการนำไปใช้ โดยต้องผสมน้ำทั้งหมด หนึ่ง ลิตร ต่อปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ เจ็ดซีซีครับ ในส่วนต่อไปคุณสมบัติและลักษณะเด่น ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกหอยนางรมบด ซึ่งมีส่วนผสมเปลือกหอยนางรมบดละเอียด สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยทำให้มีฮอร์โมนกระตุ้นการแตกราก และช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช และเมื่อเพิ่มส่วนผสมเปลือกสับปะรดและเปลือกมะนาวลงไปทำให้มีผลผลิตมากยิ่งขึ้น แนวคิดนี้จะช่วยลดปริมาณขยะ และลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการใช้ทรัพยากร และเป็นเรื่องที่ทำให้มนุษย์ตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ และการนำไปใช้ประโยชน์ของน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเปลือกหอยนางรม สามารถช่วยให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตในสวนผักผลไม้ได้ค่ะ และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ